สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2568 ค่ะ ใกล้ฮอดมื้อเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้าย งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ เลขดับปู่ก็ถือว่าดับแม่นดับอยู่นะคะ เอา มาฮอดมาถึงแล้วนะคะท่านผู้ชม เข้าไปรับชมรับฟังนำแม่หมูค่ะ
เมื่อมันสิได้เฮฮอดสามตัวก็ลงหมด
แม่นบ่คะปู่
เออ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
อากาศครึมๆ คือฝนจะตกเนาะปู่เนาะ
เออ
มื้อวานแดดฮ้อนบ่ปู่
ป๊าด ฮ้อนจังได๋กระดอกกระเดีย
แต่ว่ามื้อนี้เห็นเขาข่าวว่าจะมีฝนตกมีหยังนี่ปู่
มันมีว่าพายุเข้ามาแล้วมันเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีซั่นนี่
<laughs> เป็นครึมๆ ท่านผู้ชม เป็นคือฝนจะตก แต่ว่าบ่ตกนะครับ มื้อนี้ก็พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะผม ออกเดินทางคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาไกลแน่นะครับท่านผู้ชม
ย่านแผ่นดินไหวบ่วันนี้นะ
นะครับผม เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับผม ให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับผม ให้ปลอดภัยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอานะครับ มื้อนี้มาหาปู่โนนสวรรค์ มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม หลัก 10 หน่วยปู่นะครับ สามตัวนี่ถือว่าเดินดีท่านผู้ชม มาทุกงวดนะครับ แต่ว่าเดินมานี่มาหลัก 10 เนาะปู่เนาะ มาหลายงวดแล้ว งวดที่ผ่านมามา 6 ท่านผู้ชม เลขติดปู่ก็มา 2 ชุดจับคู่บ่เข้าท่านผู้ชม ปู่เน้น 62
ปีนี้มันบ่มาสองบ่แม่น
ปู่ 62 64 65 68 ข้าม 63
บ่แต่ 63
นะครับท่านผู้ชม จับคู่ไม่เข้านะครับ
เลขติดมันมีสามเนาะ
เออ เลขติดปู่มีสาม อันนี้ดับปู่ดับเอาอยู่นะครับ ดับตามสูตร ดับแม่นเด้อพี่น้องเด้อ ดับตัวไหนดับตัวนั้น ดับถือว่าดับดี ดับอยู่งวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้คิดว่าจังได๋ปู่ที่ปู่ให้ต่องวด
นั่นนะ ซุมเอาไปนี่
ครับ
852
ครับ
นี่ย้ำตัวเก่านี่แหละ
เป็นจังได๋ปู่งวดนี้
52
คือบ่ปู่
25
คือบ่
ได้เฮฮอดสามตัวพุ้นแล้ว
ได้เฮสามตัวแตก
แม่น
<laughs> โอ้ มั่นใจสามตัวด้วยบ่ปู่ เอานะครับ ปู่โนนสวรรค์นะพี่น้องเด้อ 1 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม ชุดหลัก 10 หลักหน่วยนะผม 4 5 6 ดับมาได้ 10 หน่วยพี่น้องนะครับ แต่ว่าเดินมานี่ สูตรของปู่นี่เดินหลัก 10 มา
ปีนี้มันหลุด หลุด
หลุดไปปู่ แต่ว่าหลัก 10 นี่เดินมาตลอดที่ปู่
แม่น
หลักปู่นี่เดินมาตลอด งวดที่แล้วก็มา 6
เลขติดมันหลุดสองงวด
นะครับ
หลัก 10 ยังทันหลุดอยู่
หลัก 10 ทันได้หลุดปูนะครับ
ปีนี้ยังทันหลุดอยู่
4 5 6 มาได้ 10 หน่วยได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆ มาจับใส่ 4 5 6 เลยนะครับ เลขติดปู 1 2 3 5 นะครับ เลขวิ่งเด่น 5 รอง 2 นะครับ ปูจับคู่ให้หลัก 5 5 1 5 2 5 3 5 5 หลัก 2 2 4 2 5 2 6 2 2 นะครับ หลัก 5 ปูเน้นที่ 52 นะครับ วงกลม 52 รอง 51 นะครับ หลัก 2 ปูเน้นที่ 25 คือเน้นโตกลับนี่ครับ 52 25 นะครับ สามตัว 852 ตัวเน้นตัววง 751 ตัวรองท่านผู้ชม
ได้เมาพร้อมพุ้นแล้วคัน 852
โอ้ โค้งสุดท้ายนี่มั่นใจตัวใดปู
แม่น
มั่นใจตัวใดปู
มั่นใจ 52
มั่นใจคักคือ 52
แม่น
มั่นใจคักเลย 52
เออ
เอาท่านผู้ชม บ่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยน
52 25 นี่ ตัวรองคือ 51 เท่านั้น
แม่น
ปาด ฝันดีบ่ปู หรือเป็นเงียบๆ เป็นจังใด
มันเงียบคือกันกับ อันวังศูนย์ ที่ 00
เออ มันเงียบ แต่ว่ามันหัง คันเงียบมันสิมา
มา คันเงียบมันมาโลด
คันเงียบๆ แบบนี้มา
เออ
ท่านผู้ชม ปูว่า
บ่ได้สนใจซ้ำเลขซุมหมู่นี่
ครับ
ใจบ่ห้าวนำ
ครับ บ่ห้าว
บาดนี้ คันเป็นแบบนี้เนี่ย มันเข้าแล้วเลข
ค่ะ
ก็ยัง 00 เห็นบ่ซั่น
ครับ ของปู่โนนสวรรค์พี่น้อง เข้ามาสี่งวดติด สี่งวดบ่ปู่
แม่น
สี่งวดติดแล้วก็มาหลุดสองงวดแล้วปู่เนาะ
แม่น
หลุดงวดหนึ่งหรือสองงวด
มันหลุดงวดว่าหั่นละ
หลุดงวดเดียวบ่ปู่
แม่น
เพิ่งหลุดที่พี่น้องนะครับ เข้ามาสี่งวดนะ เพิ่งหลุด แต่ว่าหลัก 10 นี่ปู่มา
มันหลุด 63 นี่แล้ว
ปู่จับ 62
เพราะว่ามันบ่มี เลขมันบ่มีสามเนี่ย เลขติด ก็เลยข้าม
งวด 49 เข้าบ่ปู่
งวด 49
894 นะ กับ 50 บ่
มันเข้า 50 ดิ
มาเห็นบ่ปู่
เออ
เข้าอีนี่ปู่เนาะ
แม่น
หลุดงวดเดียว
หลุดงวดเดียว
หลุดงวดเดียวท่านผู้ชม เอานะครับ ดับตามสูตรนี่พี่น้อง ผู้ใดรอเลขดับปู่เอานี่ แคปเอาเทละใบเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดับตามสูตรปู่นะครับ เอฟซีก็จะรอดับตามสูตรคือ 77
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวก็สิว่า คือมี
คือมี
สุดเที่ยคือมีหกตัว
ครับ
65 56 นี่
มันกลับตัว
สอง มันกลับตัว
เอาแต่ว่ากะดับไปกลับไปแล้วด้วยล่ะปู่
เออ แม่นอยู่
นะครับ 77 พี่น้อง ดับไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ ดับตามสูตร แต่ว่ากะดับอยู่มาตั้งปีนี่ยังไม่ดับอยู่สุงวด นะครับ 77 56 34 79 58 คือเลขดังอยู่ปูเนี่ย โอ้ 79 กับ 58 เนี่ย
ใช่
ถ้าผู้ใดมักก็ติดไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ติดไว้นะพี่น้อง
มันบ่ดับดอกเลข แต่ว่ามันมีโอกาสออกส่วนน้อย
ครับ เห็นบ่ปูว่า นะครับ มีโอกาสออกทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอันนี้
ทุกตัว แต่ว่ามันมีโอกาสออกน้อย
ดับตามสูตรเท่านั้น
แม่น
ถ้าเฮามักเฮาก็ติดไว้พี่น้อง พันจะว่า โอ้ย ปู่บอกว่าดับบ่มา เออ เป็นจังใดพันว่า
มันบ่มีเลขดับดอกในกองสลากนะ
นะครับ หา
แต่ว่ามันโอกาสมันออกน้อย
ท่านผู้ชม 77 56 34 79 และก็ 58 ท่านผู้ชมนะครับ ดับตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ้าถูกเลขมักเลขตรงใจเฮาก็ติดไว้นะครับ ติดไว้
แต่ก็อย่าซื้อหลาย
ติดไว้ท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอนะครับ บ่ฝันมายังติปู
บ่ เงียบเงียบ
เงียบเงียบ ถ้าเป็นเงียบเงียบมันสีเข้ามาก แตกได้เฮแท้
แม่น ได้เฮ
ได้เฮปูว่าท่านผู้ชม โอ้ ได้เฮแท้ปูว่า นะครับ
มันเป็นเงียบเงียบ เป็นบ่ฝัน เป็นจังใด เป็นลืมๆ จังใด
อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เข้ามาสี่งวด หลุดงวดเดียว งวดนี้ เน้นคักๆ ตัวนี้เลยบ่ปู
เน้นคักๆ คือ 52 นั่นแหละ
52 เลย
แม่น
ป๊าด พี่น้อง ปูบอกเน้นคักๆ เลย 52 เนี่ย 52 เน้นเอาคักๆ
รองก็ 51
รอง 51 สามตัวนี่ 852 เลยบ่ปู
852 ตัวรองก็ 751
เดินดีสุงวดคือหลัก 10 หลักหน่วยปูท่านผู้ชมนะผม 4 5 6 งวดเนี่ยนะครับ
คันมีหลักหน่วยเด่นๆ จังๆ มาจับ 4 5 6 ไปใส่รถ
จับใส่ 4 5 6 เล่นบ่ปู
แม่น
ถ้าบ่มักเลขติดที่ปูจับให้เด้อพี่น้องเด้อ นะ ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆ จับมาใส่ 4 5 6
หลักหน่วยเจ้าของให้จับ 4 5 6 ได้หลัก 10
ครับ แต่ว่าสูตรนี่ของปูนี่เดินดีแต่หลัก 10 ที่ปูมาหลัก 10 ตลอด
หลัก 10 มันเป็นเอียงข้างบนบ่ ส่วนมากสิมาแต่ข้างบนนี่เนาะ
ครับผม 4 5 6 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขวิ่งปูเด่น 5 รอง 2 เน้นที่ 5 นะครับ จับคู่ 51 52 53 55
ตัวเลขติดนี่ไปได้ทุกหลัก
ครับ หลัก 2 24 25 26 22 52 25 นี่คือกลับตัวให้เล่นบ่ปู มั่นใจสามตัวนี้ถ้าจัดหนักๆ คือ 852 เลยบ่ปู
แม่น
751 นี่ตัวรอง
751 ตัวรอง
751 ตัวรองครับ ตัวรอง 51 นี่ตัวรองเลยท่านผู้ชมเด้อ 51 เนี่ย เน้นคักๆ คือ 52 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะผมปู่โนนสวรรค์นะครับย้ำให้แล้วโค้งสุดท้าย ปูว่า ถ้าเป็นยังสิ เป็นเงียบๆบ้างสิ มั่นใจได้เฮ่เล่นบ่ปู
แม่น
เออคือว่าบ่ค่อยเขวยังได้บ่ปู
บ่ ตรงก็คือตรง
ครับผม
คันเลขงวดนี่คันแม่นหลุดติหลุดแต้มเดียว
คืองวดที่แล้วนะปูเนาะ
แม่น
ปูเน้นคัก62ไป63เอาวันนี้
เลข อาจารย์เนี่ยสิเป็น
มันจะบ่ขึ้นบ่ปู
สิหลุดนี่ก็หลุดแต้มหนึ่งคันขึ้นก็ขึ้นแต้มหนึ่ง
จะบ่คันบ่52กับ51 53
แม่น ไปแบบนี้
นี่ท่านผู้ชมเอาปูว่าให้ติดไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ เน้นคักๆคือ52นะครับ51 53นี่3คู่นี่52 51 53นี่ครับ
เออ
เพราะว่าปูว่าถ้าบ่หลุดแต้มก็เพิ่มแต้มจากตัวที่ปูเน้นคืองวดที่แล้วนี่ปูเน้นให้นี่62
มันไปว่าไกลดอกแต้มเดียว
นะปูเนาะขึ้นไป63งวดนี้ปูเน้น52พี่น้องอย่าลืม51
แม่น
53เอา3คู่นี้เท่านั้น หรือผู้ใดมักคู่เดียวกับ52 852
นี่ มันสิขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งแค่นั้น
ท่านผู้ชม
มันบ่ไปหลายตัวเด้
ครับ กราบขอบคุณขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับให้โชคให้มานให้ได้โชคก่อนสงกรานต์ได้พี่น้องเด้อ
โอ้ได้เรียนฮอดสงกรานต์พุ่นแล้ว
ครับขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับผม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ได้โชคได้มานำปู่เนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ